สีลังวัตยังกายโยปะเวกันเสสติสุโธอเป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปิ๊กอยู่ที่วัดบางอ้อ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้นะคะ ปิ๊กจะมาทำบุญโรงศพกันนะคะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือโลงศพนะคะ ที่จะนำมาบริจาคให้กับตามมูลนิธิต่างๆ ที่ขอเข้ามานะคะ ทั้งโลงผู้ใหญ่โลงเด็กเนี่ยทั้งหมด 198 โลง และเรามีโลงเย็นอีก 2 โลงนะคะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือโลงที่ปิ๊กแนะนำไปตอนแรกนะคะ ว่ามีโลงขาวทั้งหมด แล้วก็โลงเด็กทั้งหมด 198 โลงนะคะ และที่เห็นอยู่นี่คือโลงเย็นนะคะ มีอยู่ 2 โลงนะคะสำหรับผู้ร่วมบริจาคมาทั้งหมดก็คือจะกองอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็รอเวลาที่ มูลนิธิต่างๆนะคะ ที่ขอความอนุเคราะห์มาที่อยากจะได้โลงเปล่าเพื่อไปช่วยกับให้กับคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการ ซื้อโลงศพหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทางเราเนี่ยยินดีที่จะ ให้บริจาคกับทางโรงเนี้ยให้กับทางมูลนิธิไปนะคะ
โอมศิวะนารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยท่านเท้าไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ขอบารมีแม่พระธรณีเปิดธรณีสารณกาลบัดนี้ สังคัญจะทัตถามิ วันทิตวาอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ติ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปิ๊กอยู่กับพี่ติ้งนะคะ เดี๋ยวให้พี่ติ้งแนะนำตัวนะคะ ว่าพี่ติ้งเป็นใครอะไรยังไงแล้วมาทำตรงจุดนี้ได้ยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนภัสสรอิสระกิจโกศลนะคะ ชื่อเล่นชื่อติ้ง ทุกคนก็จะรู้จักในนาม พี่ติ้งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะอยู่ในวงการกู้ภัยเนี่ยช่วยเหลือคนเจ็บคนตายเนี่ยก็ประมาณ 20 ปีแล้ว ส่วนเรื่องโครงการการแจก บริจาคโลงศพเนี่ยนะผ้าป่าโลงศพเนี่ยก็คือเราเริ่มทำมาปีนี้เป็นปีที่ 8 แต่เป็นครั้งที่ 11
ค่ะ
เดิมเนี่ยมาจากน้องคนนึงเนี่ยที่บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วญาติเขาเนี่ยเสีย
ค่ะ
เขาก็มาบอกว่าญาติเขาเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเรื่องศพเนี่ยมันเยอะมันแพงมาก
ค่ะอืม
เราก็เลยถามว่าปกติเนี่ยค่าโลงเนี่ยมันก็เท่าไหร่ทีนี้เนี่ยเราก็มานั่งประเมินว่าราคามันสูงเกินสำหรับคนที่มีฐานะยากจน
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะจัดโครงการนี้ขึ้นแล้วก็เอาโลงศพเนี่ยไปให้กับชุมชนเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทำเรื่อยมาแล้วก็มันได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเราก็เลยทำมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนโรงที่จำนวนมากๆแบบนี้ค่ะ เราก็กระจายหนึ่งไปตามวิธีต่างๆและหนึ่ง
ที่ต่าง
สองวัดที่ได้ลงอันนี้ก็คือเขาจะกระจายในวัดในชุมชน
ๆอ๋อในชุมชนของเขา
อ่าฮะ ใช่
ค่ะ
แล้วเวลาเราไปจัดผ้าป่าเนี่ยเราไม่ได้จัดที่วัดใดวัดหนึ่งเราก็ไปเรื่อยเปื่อย
อ่าค่ะแล้วที่ผ่านมา8
อ่าฮะ
ปีทั้งหมดเนี่ยพี่ติ้งได้ไปทำที่ไหนจังหวัดไหนมาแล้วบ้างคะ
เริ่มครั้งแรกเลยคือจังหวัดมหาสารคามนั่นคือครั้งแรกเลยครั้งที่สองจังหวัดพิจิตร
พิจิตร
ครั้งที่สามสวนผึ้ง
สวนผึ้งลาดลีราชบุรีอ่าค่ะ
ครั้งที่ ใช่ ครั้งที่สี่ย้อนกลับไปที่พิจิตรอีกรอบหนึ่งแต่คนละอำเภอ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ครั้งที่ห้าก็ย้อนกลับไปที่สวนผึ้งอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสวนผึ้งเนี่ยต้องมองอย่างนี้ว่า หนึ่งมีต่างด้าวเยอะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นพวกเกษตรกรแล้วก็รับจ้างรายวันทั่วไปอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่รายได้เขาน้อย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแล้วก็ครั้งที่ห้าก็ไปที่ร้อยเอ็ดครั้งที่หกไปสุโขทัย
อืม
ครั้งที่เจ็ดไประยองครั้งที่แปดไปชลบุรีครั้งที่เก้า จำไม่ได้ละมันประมาณนี้แหละแต่ว่าเออ
จำไม่ได้ประมาณนี้รวมๆทั้งหมดแล้วคือ11 ครั้งใช่ไหมคะใน 8 ปี
ใช่ใช่ 11 ครั้งใช่
ค่ะคราวนี้ปิ๊กอยากจะทราบว่าอานิสงส์ของการทำบุญโลงศพเนี่ยที่พี่ติ้งจัดทำขึ้นเนี่ยมันมีผลตอบรับแล้วก็มันมีผล
อืม
เกี่ยวกับทางด้าน ทางด้าน
จิตใจ
<laughs> ทางด้านจิตใจใช่ค่ะ
อ่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
คนไทยเนี่ย ยังยึดติดอยู่กับความเชื่อ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆความเชื่อเนี่ยทำแล้วสบายใจทำเถอะอะไรที่มันเป็นคุณงามความดีก็ทำไปเถอะ
อ่าใช่อ่า ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่มูลนิธิ เวลาคนที่เขาไปทำที่มูลนิธิเนี่ยเขาก็จะมาถามเราว่าโรงมันอยู่ตรงไหน
อ่า
นี่แหละมันก็เลยเป็นการที่เราแบบว่าเราทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เรียกสายบุญมาว่าอันเนี้ยเรามาทำให้คุณเห็นเลยนะว่าโรงเนี่ยมันออกมาเป็นจริงมันเป็นรูปธรรมที่คุณเห็น
อ่า อ่า อ่า
ส่วนถามว่ามันมีคุณค่าทางด้านจิตใจยังไงคือบางคนเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วย
อ่า
เราก็อธิษฐานไปกับผ้าดิบ
อ่า
แล้วก็ไปกับศพ
อ่า
ผ้าดิบหรือโลงเหล่านี้มันก็จะถูกเผาไปเขาก็เชื่อว่าเขาได้ฝากทุกโศกโรคภัยไปกับโลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
นี่คือกุศโลบาย
ค่ะ
ส่วนพิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราจัดงานเนี่ยเราจะจัดงานช่วงเดือนมีนาคม
มีนา
เป็นการต้อนรับปีใหม่ไทยเป็นการสะเดาะเคราะห์
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในปีเก่าๆเพื่อที่จะต้อนรับในปีใหม่ไทยของเรา
ค่ะ ค่ะ
พิธีบางครั้งเนี่ยที่เราจัดพิธีนอนโลงเนี่ย
ค่ะ
พิธีนอนโลงมันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งซึ่งถามว่าอยู่ที่ความเชื่อจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ลงไปนอนในโลงเนี่ย
ค่ะ
จะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราในฐานะคนจัดงานกุศโลบายง่ายๆเลยคือคนใช้
อ่า อ่าฮะ
ไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้ใช้
อ่า
ทีเนี้ยคนที่ทำบุญเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนแล้วทำยังไงล่ะถึงจะได้ใช้คุณมาลองคุณจะได้รู้ว่าการที่คุณถูกห่อผ้าขาวการที่คุณถูกลงไปนอนในโลง
ค่ะ อ่า อืม โหยขนลุก
การที่คุณถูกปิดฝาแล้วมีพระสวดคุณจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
เมื่อคุณออกมาเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะได้อะไรจากนั้น แต่ขอให้คุณระลึกว่าคุณอย่าประมาทในชีวิต นี่คือกุศโลบายหลักๆเลยที่เราจัดงานแบบนี้ขึ้นมา
คืออย่างนี้คือวันนี้จะมีพิธีการนอนลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ แต่ว่าอาจจะไม่มากเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะเราก็
อ๋อ
อาจจะขอเป็นบางส่วนเท่านั้นเองที่แบบว่าต้องการอยากจะลงจริงๆ
อ๋อโอเค ได้ค่ะถ้าเป็นปิ๊กปิ๊กอยากจะลองลงไปนอนดูได้ไหมคะอยากรับรู้ถึงความรู้สึกตรงนั้น
นะคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะก็วันนี้ก็นิมนต์พระอาจารย์ที่มาจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านแบบว่าเชี่ยวชาญทางด้านพิธีกรรมทางนี้
อ๋อค่ะ อ๋อ โอเค
มา
แล้วเราจะจัดพิธีกันที่ไหนคะ
ที่นี่ค่ะด้านในศาลาใช่ค่ะแต่ว่าขอเป็นช่วงที่เราถวายโลงเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้
ด้านในใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
จ้ะ
ได้ได้โอเคค่ะพี่ติ้งงั้นก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในกันนะคะยังไงขอบคุณพี่ติ้งก่อนค่ะเบื้องต้นขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทิลังวัตยังกายโยปะวิคันเสสติสุโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกัลกลา
ขอบคุณนะคะพี่ติ้ง
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่จนค่ะ
สาธุค่ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นเงินบริจาคของทางปิ๊กนะคะที่เขา
ค่ะ
ร่วมสมทบทุนมาให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโลงขาวโลงเด็กโลงเย็นแล้วก็ผ้าห่อศพนะคะทั้งหมดจำนวนทั้งหมดที่มาจากทางปิ๊กเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ได้ส่งมอบทางพี่ติ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่งานบุญหน้านะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ